เอาละครับ สวัสดีก็ต้องขอกราบสวัสดี วันนี้อยู่กับแขกรับเชิญเช่นเคยนะฮะ เด็กชายกาก้า ตัวน้ำ
เออ
ส่งมาทำเพื่อ มากาก้าตามนี้มา หนึ่งหนึ่งสองสามแข่งกัน มา มา ใครชนะ ใครชนะ ไม่รู้ แพ้ชนะเดี๋ยวรู้กันฮึบ พืบพืบ นี่นี่ตอนนี้พี่นำนะเฮ้ย พี่นำนะเฮ้ย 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 ฮึบเฮ้ยกาก้านำแล้วนี่กินช็อกเค้กโชว์ ฮึบ นี่เป็นไง ฮึบ ฮึบ
เพื่อ
ฮึบล่วงปะล่วงปะ ล่วงไหมล่วงไหมเกือบล่วงเหรอโอ๊ยมีการบักนิดนึง ล่วงไหมล่วงปะอุ๊ย
เพื่อ
ล่วงอีก
เพื่อรวมรวดพบกันเลย
<laughs>
เอามาเร็วๆดิ
มาแล้วฮึบ ฮึบ งานนี้นะฮะแข่งกับน้องเขาเออ เฮ้ยใครจะชนะเฮ้ยจำได้ปะไอ้ปับหมึกอะกากาจำได้ปะ
จำได้
จำได้ถ้าเกิดกระโดดถึงนี่มันเลยฮะ โอ้ยกาก้าไปแล้วเหรอ ไว้อะไรให้ด้วยนะ โอ้กาก้ามีโอกาสชนะ
เออไม่ต้องบอก เอาขอโทษด้วย
โอ้ โชคดีนะที่กาก้าทำทางไว้ให้
เออ
ไม่ใช่ละ ขอให้กาก้าตายนะครับ
เพื่อ
ตายปะตายปะ
ยังเลย
แต่เกือบใช่ไหม
ค่ะ
ตึ๊ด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 โหเกือบแพ้เด็กนะเนี่ย
เกือบ
ตายปะตายปะ
ยังเลย
โอ้ยตึ๊ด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 โอ้ยเกือบ
เอื้อ
นานนานเนินพี่นำแล้วนะ
เอื้อ
พี่นำแล้วนะเออพี่นำแล้วนะเฮ้ยเฮ้ย พี่นำแล้วนะกาก้าโปเกมอนโปเกมอนรีบมาแล้วค่ะงู ไม่รอละไม่รอละไม่รอละ
ทีนี้
ไม่รอละโอ้โห เครื่องพี่มีโอกาสบั๊กทำให้กาก้ามีโอกาสนำปุ๊บ
เรื่อง
มาดิมาดิมาดิพี่นำแล้วนะพี่นำอยู่ ไม่ว่ายังไง
เอื้อ
ก็ยังนำอยู่ยังไงก็นำอยู่ไม่เหมือนเคย เฮ้ยกาก้าถ้าเกิดมองลงไปเห็นฉลามด้วย
เอื้อ
ตกเหรอ ล่วงอีกเอาเอาเอา
ตก ตกมาตรงเนี้ย
เอาเอาพี่ถึงเกมหัวร้อนแล้วฮึบฮึบฮึบพึบพึบพึบ
เอง
เป็นไงกาก้ากระโดด เฮ้ยอย่าย้อนสอนนะกาก้าอย่าย้อนสอนเฮ้อเฮ้อเออ
เอื้อ ฝั่งไหนอะจำไม่ได้แล้วอะฝั่งนี้ไง
สุดยอดจะหัว โอ้ยกาก้าจำไม่ได้แม้แต่ฟัง โอ้ ต้องให้เพื่อนช่วยโอ้โห เฮ้ยกาก้าจะตามทันแล้ว ฮึบฮึบฮึบ
ใช่
ฮึบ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 โอ้ยอือหือ
เรา เราเป็นหมากับแมว
เขาเป็นหมาไม่เป็นแมว
ฮึบ
อืม
ฮึบฮึบ
เอ๊ะนายเป็น
เราจะหัวร้อน
ฮึบโอ้ยฮึบ
แน่นอน
เฮ้ย
เรือ
นายแค่ต้อง
นานนะ
ห้ามกดข้ามนะ
อันนี้ต้องชาร์จพลังให้ดีอึ๊บได้ละถึงถึงพึบนี่เป็นไงเก็บ achievement ด้วยนะฮะ นี่เป็นไงเป็นไงเ
อาชีพแล้ว
เออบาบาบา
ป็นยังไงเป็นยังไงนำนำนำ
เอ อ
นายไปกดค้างก็เขานายไม่ต้องปรับเลย
ปีนแข่งกันเด
พี่กินชีสเค้กให้ดูเลยเด็ก
โอ้ย กินตอนนี้ยังไงเดี๋ยวพี่ก็ตาย มากินช็อกโกแลตเค้กโชว์
เราไม่กินด้วยดิ
ฮึบ ฮึบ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 
ไม่ปล่อยให้มันไหลลงไป
ฮึบฮึบโอ้ยโอ้ยเกือบเกือบ
ได้ลองเดินฝั่งนี้ดูดิ
เกือบเด้งตายเลยนะเนี่ย
เราเดินข้างเดินเลยนะ
ฮึบ ฮึบ ฮึบอ้าวตาย นั่นไงตายพร้อมกันอีก
โอ้โห คนด้านหลังแล้วก็ตาย เออ
พึบมากันสามคนก็ได้แข่งกันแข่งกันเด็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 เป็นไง
เออ
มาแรงอแซงทางโค้งอ่ะ ฮึบ กาก้าถึงไหนแล้ว
เออ
เหยียบเส้นเต็มๆเลยอ่ะ
ถึงด่านที่สิบสองเหมือนกันเนาะ
นั่นดิ
นาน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  เป็นไงโอ้
มีจะบอกเราที่
โอ้ โอ้ เฮ้ยพี่เป็น top ของ map อะ
ผมก็ติด top นะ top สอง้
โอ โหโหโหพี่ไปถึงด่านที่สิบสี่แล้วนะ สิบห้าแล้ว
เรือ
กาก้าอย่างนิดเดียวอยู่เลยอะโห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 งานนี้มีเฮ
ด่านนี้ง่ายมากเลย
งานนี้มีเฮ งานนี้มีเฮ งานนี้มีเฮแน่เลยกาก้า งานนี้มีเฮพี่ชนะแน่เลยอะ งานนี้มีเฮกาก้า <coughs> พี่ชนะแน่เลยอะ ระวังกำหนดแรงไม่ถูกนะ โอ้ ตายจริงดิ
แต่เกลียด
เขาไม่อยากจะบอกเขาเคยเผลอเดินมา
โอ้โหซอมบี้ลัด ซอมบี้ปัดซอมบี้
แล้วรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเขาไหลไปเอง
โอ้ยปีนบันไดค่อนข้างที่จะนานนะเนี่ย
แต่มันไม่ตกลงไปอ่ะ จะไปเลยไม่ได้หัวแตก
เอ้ยพี่เจคนนั้นน่ะโอ้โห เห็นน้ำลายซอมบี้ฟูปาก ถ้าเกิดใครที่แบบชอบให้ผม
หัวร้อนใช่ไหม
แข่งกับน้องคนนี้อีกก็บอกมาได้นะฮะกา
เออหัวร้อนโคตรเลย
เขาเดินบนอากาศ
ก้า อยู่ map สิบหกเหรอ อยู่ด่านสิบหกเหรอโหยังกระโดดไอ้อันสีแดงอยู่เลยเหรอโหโหโห
หัวร้อนเลย
เขาโชคดีนะบ้านเคยเดิน
ไม่น่าหัวร้อนนะเกมแบบเนี้ยโห โหพี่ถึงสิบเก้าแล้วนะกาก้า
รู้อ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่ ท่านผู้ชมนะตอนนี้ เราเห็นกาก้าชัดๆแล้วฮะ กาก้า <laughs> สู้สู้กาก้าสู้สู้กาก้าสู้สู้ พี่อยู่ฝั่งขวาของกาก้านะ กาก้าสู้สู้กาก้าสู้สู้เฮ้ยมันสู้จริงๆเว้ย เอา <laughs> มันสู้จริงๆเราก็ไปต่อเดี๋ยว เงียบเงียบเค้กเต็มหน้าเลย เออ
เรากินบ้างเรากินบ้างเงียบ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 
achievement ยี่สิบมายี่สิบมา
เงียบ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 
achievement ยี่สิบนะโอ๊ย
เงียบเงียบเขากินพิซซ่า
ตาย
เงียบเงียบ
นะครับผมนะ โอ้ตาย ฮึบ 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 ฮึบ
เจอพี่วินแล้วพี่วินอยู่ด่านคุกกี้
เฮ้ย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  กาก้าอยู่สิบเก้า ใช่ไหมเฮ้ย ดูเหมือนว่า
พี่วินข้ามน้ำนมแม่ไปได้แล้วใช่ไหมเก็บไว้ชิ้นนี้
เรียบร้อย เอิ่มดูเหมือนว่ามันจะโดนผลักตีเอาได้นะฮะ
เพื่อ โดนน้ำนมแม่ตายเลย
นั่นไง
ต้องยอมแม่ทำพี่ไง
กาก้าจีจีแล้วอะนะมันโดนไอ้สีขาวที่อยู่ข้างในวงกลมได้ ง่ายๆ กาก้าไม่รู้อีกเหรอ นี่ด่านนี้ง่ายมากเลยครับท่านผู้ชม ปึ๊บ
เออมีผู้ชมพี่ด้วยเหรอ
ใช่ เอ้ยกาก้ากาก้า กาก้าถ้าเกิดมองเป็นมุมมองสูงนะ ท่านผู้ชมนะครับเตรียมตัวตึ๊ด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 จอห์นซีนา เห็นปะเห็นปะ เห็นปะเห็นปะ ตึ๊ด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 เดี๋ยวมันจอห์นซีน่าชัดๆเฮ้ยกาก้าใกล้ตามทันแล้ว นั่นไงชัดเลยไม่น่าเล่นเลย เดี๋ยวกาก้าก็ล่วง เอาแล้วล่วง
เฮ้ยโอ้ยลวกเกือบโดนปลาหมึกเนี่ย
ไอ้แค่ก็ถึงไม่ได้ใช้อ่ะ
เออนั่นเรียกว่าเช่ง
ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ
เออ
นั่นนี่
อ้าว
ตื้อตื้อตื้อเฮ้ยเป็นปลา
พี่วิ่งมาตกด่านสองเฮ้ยมีตำรวจได้ไหมไม่ได้แล้วแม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 ว
ปลาหมึก เฮ้ย เฮ้ยเกือบ ฮึบ
เออพี่วินเป็นขี้เหรอ
คือ เฮ้ยกินเค้กก่อนตาย เฮ้ย อยากให้พี่เอาจริงไหมล่ะ
ไม่เป็นไร
พี่จะเริ่มเอาจริงแล้วนบัดนี้ไม่เล่นละ
เออ
อ้าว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 โอ้โห เงียบเงียบเค้กเต็มหน้าเลยอยากกินเฮ้ยมาแต่กินเค้กอยู่แล้ว
โอ้
<laughs> ขอบคุณที่มาพามิพี่มาส่งนิดนึงนะ ขอให้โชคดีนะ เร็วๆดิ กาก้าทำไมอืดจังเลย
เออ
อืดอืดอะอืดอะ อืม ตอนนี้กาก้านำเดี๋ยวก็แพ้ เดี๋ยวก็แพ้ ฮุโชริวเคน ฮุโชริวเคน เป็นไง มันต้อง มันต้องเจอคาถาฮัโชเคนด้วย กินช็อกโกแลตเค้ก แสดงถึงความหมายถึงความชิล
เออ อื
อุ๊ย
ม
นั่น ไอ้กาก้า
พี่วินก็ตกลงมาด้วยดิ
ผลักเพื่อ อุ้ยโหโดนผลัก กาก้า เดี๋ยวก็ล่วงอ่ะ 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 รอตายได้นะ อย่าลืม กาก้ากระโดดไปใส่เอ็มหมึกสีทองดิเผื่อว่ามันจะได้
ไม่ได้รู้เลย
มันอาจจะได้ก็ได้นะ ใครจะไปรู้ เพราะว่าพี่ก็ยังไม่เคยลอง ขอให้ล่วงนะกาก้า ฮึบ ฮึบ
ไม่งั้นไม่ลงคอนะเนี่ย
ฮึบ ถึง achievement ที่สี่สิบนะ
อาชีพเมนผมอะ
เออ ใช่ มันจะค่อยๆเป็น achievement แต่ละสิบแต่ละสิบ นี่ กาก้ากาก้า ใกล้ถึง เราใกล้ถึง achievement ที่สามสิบแล้วนะ
ใช่
โอ้ย พี่กินเค้กใกล้หมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยพี่วินไป
เค้กช็อกโกแลตพี่หมดแล้ว
เหรอ
เออ ด่านที่สามสิบคือ achievement ที่สามสิบ นี่จะเป็นความหวังของมนุษยชาติ โฮโฮโฮ รายการความหวังของมนุษยชาติ กาก้ามาถึงอย่างเนี้ย โห ยังอยู่ต้นไม้อยู่เลยเหรอกาก้า
นี่ ใกล้ถึง achievement แล้วอะ
นั่น ใกล้ถึง achievement เหลืออีกสองด่าน มา มาดิ เค้กพี่หมดแล้วอะกาก้า เชื่อวะ
เค้กผมยังไม่ได้กิน
เอาจริงดิ
แต่เพื่อโดนเต็ม
โดนอะไรอะ ฮึบ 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 ตายได้ไง
เอื้อ อุ้ยลาเกียลา
ฮึบ เกรียน เกรียน เมื่อเกรียนเล่นเกม เมื่อกี้ เมื่อเกรียนเล่นเกมกราบสระว่ายน้ำ เย้ พี่ถึง achievement ที่สามสิบแล้ว ไว้เจอกันใหม่
ผมก็
part หน้านะ
ถึง